นะครับวันนี้มาส่งงาน Lalamove ที่อยุธยานะนี่มีซาลาเปาอาเฮียอยุธยาน่ากินนะมีซาลาเปานึ่งแล้วก็มีทอดด้วยชายดู มีปกติมาซื้อแต่โรตีสายไหมกับโรตีทอดนะวันนี้มากินซาลาเปาทอดบ้างปกติเคยกินมันโถทอดนี่ลองกินหน่อยตัวนี้มีหลายไส้ด้วยนะไส้ครีมทอดอันนี้เป็นโรงงานผลิตเลยนะเนี่ย มานี้ต้องแวะมากินนะ น่ากินนะครับสะอาดดูน่าอร่อยเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับร้านซาลาเปาอาเฮียอยุธยา
<laughs> มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ยผมซื้อตัวทอดเป็นตัวครีม
ได้เลยครับ
ไว้ซื้อไปลูกชายทอด
วันนี้ปกติเนี่ยลูกค้าก็จะไส้หมูขายดีนะครับไส้หมูสับตัวดำตัวแดงครีม เผือกมันม่วง
อืม
แล้วก็ซาลาเปาหมูสับไข่เค็มลูกใหญ่ของเฮียก็จะเป็นเน้นลูกใหญ่ไส้เยอะ
อืมสวยๆเลย
เน้นลูกใหญ่ไส้เยอะแล้วก็เนี่ยไส้มันจะเป็น
อย่างนี้มีหมูสับแล้วก็หมูสับหมูแดงได้ไหม
ได้มีหมูแดงก็มีเนี่ยเราจะให้หมูเยอะกว่าหมูแดง
มีเหมือนกันอ๋อ นี่
ครับขอบคุณมากรู้จัก
ล้วนๆเลย นี่มาผมซื้อแต่โรตีสายไหมกับไอตัวโรตีทอดไว้แฟนนี่มา
ของฝากอยุธยาก็มีขนมจีบด้วย
นี่เพราะว่ามานี่เป็นที่ผลิตเองเลยนี่มีทั้งขายปลีกขายส่งเลยเนี่ยที่นี่
โอเค นะ อาเฮียอยุธยานะร้านเฮียอยุธยา
นี่โหแล้วนี่อะไรครับเนี่ย
ไข่เค็มไข่เค็ม
ไส้อ๋อไข่เค็มเป็นไส้ไข่เค็ม
ครับผม
นี่ไข่แดงสวยๆเลยนะยิ้มเชิม นี่นะไส้เขาเยอะนะครับก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรเวลานี่ก็โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
นี่นะโหกินไปอร่อยมากเป็นซาลาเปาทอดนะตัวนี้เป็นตัวไส้ครีม แป้งนุ่มกรอบนะกรอบนอกนุ่มในนะอร่อยเลยไส้เยอะด้วยไส้ครีม อร่อยอ่ะกรอบเนี่ยทอดใหม่ๆอร่อยมาก